ห้ามพลาดฟังคลิปนี้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูล on-chain เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลก cryptocurrency ที่น่าสนใจในวันนี้ และมาอัปเดตกราฟ BTC รวมถึง altcoin เล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ไปติดตามกันครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มานำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 17 เดือน 2 เวลาประมาณ 6 โมง เป็นเวลาที่ผมกำลังอ่านอยู่กราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมโดยที่อย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของผมไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้อมูล on-chain มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ และมาอัปเดตกราฟ altcoin รวมถึง BTC ในวันนี้กันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น และขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ไปติดตามกันครับ ซึ่งอย่างแรกที่ผมจะหยิบยกให้ดูก็คือจะเป็นในส่วนของรายงานของ FED ที่ได้มีการประชุมไปเมื่อช่วงตี 2ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ในครั้งล่าสุดก็พบว่ายังไม่มีการหารือหรือถกกันอะไรมากมายนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้หวือหวามากกว่าหลายๆ คนที่คาดการเอาไว้เนาะราคาก็ได้มีการดีดตัวกลับไปกลับมา หรือถ้าเรามองในเชิงของกราฟเนี่ยกราฟก็ได้เป็นการชนแนวต้านใน short term เท่านั้นนะครับ ราคาก็ได้มีการร่วงปรับตัวต่ำลงมา ซึ่งอย่างที่คาดการณ์กันไว้ว่าคนมองว่าจะขึ้นเป็น 0.5 หรืออะไรแบบนี้นะ แต่ในช่วงเดือนมีนาคมที่จะปรับเนี่ยน่าจะปรับประมาณ 0.25 เท่านั้น แล้วก็ยังไม่ได้มีการลด QE ลดลง หรือไม่ได้การลดเงินอัดฉีดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ส่งผลแย่มากนักแบบรวดเร็วมากนักนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเฝ้าจับตาแล้วก็เฝ้าระวังกันต่อไปในส่วนของ FED ที่จะประชุมหรือปรับลดอะไรได้อย่างเรื่อยๆนะครับในช่วงของปีนี้นั่นแหละเนาะก็จับตาเอาไว้นะครับ ป้องกันความเสี่ยงเนาะ โดยที่พอเรามาดูในส่วนของภาพรวมเพื่อนๆจะเห็นว่า BTC หรือกราฟ altcoin ตัวอื่นก็มีการปรับตัวลดลงประมาณ 1-2%ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนื่องจากราคาได้มีการดีดตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วจากวัน 2 วันก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงวันนี้ก็เลยเป็นภาพสีแดงๆพอสมควรก็เป็นการปรับตัวลดลงมาเล็กๆน้อยๆนะครับในมุมมองของผมเนาะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเสนอข้อมูล on-chain ที่เราน่าจะจับตาดูอย่างหนึ่งก็คือ volatility ที่ BTC ไม่ได้มีการเบรกผ่านไปสักทีจากเส้นสีแดงๆตรงนี้เป็นเส้น trend line แนวต้านสำคัญ ในกรอบของขาลง เนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อโมเมนตัมสีเหลืองๆเนี่ยไป test เส้น trend line สีแดงๆและราคาจะมีการปรับตัวลดลงทันที เมื่อโมเมนตัมได้มีการไป test เส้นแนวต้านสำคัญ ในกรอบขาลงนั่นเอง เมื่อไป test ปุ๊บราคาก็มีการปรับตัวลดลง ช่วงนี้ ไป test ราคาก็ลดลงอีก และในช่วงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ไป test ก็มีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าจะผ่านได้หรือไม่ผ่าน เนื่องจากจะเป็นจุดตัดสินใจที่จะทำให้ราคาได้มีการเบรกไปยังแนวต้านต่างๆ ที่ประมาณ 50,000 กว่าเนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังคงเป็นมุมมองที่ bearish อยู่ เนื่องจากยังไม่สามารถเบรกผ่านไปได้เลยนั่นเองนะครับ แต่ในทางกลับกันมุมมองที่บ่งบอกถึงความ bullish กันบ้าง เนื่องจากเพื่อๆจะเห็นได้จากโมเมนตัมสีฟ้า BTC อยู่ใน Exchange เนี่ยมันปรับตัวลดลงไปเรื่อยๆ เพื่อๆจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เมื่อเขามา test แล้วก็มีการเด้งกลับมาคืน การเด้งมาชนแล้วเด้งกลับคืนเนี่ยทำให้ราคาสวนทางกันนะครับ หรือของเนี่ยเข้ามาในตลาดเพิ่มมากขึ้นทำให้มีแรงเทขายมากขึ้นนั่นเอง แต่ในทางกลับกันครับในช่วงปัจจุบันปรากฏว่าไหลลงไปต่ำกว่าแนวรับสำคัญที่เขาเคยได้ร่วงลงมา และเพื่อนๆจะเห็นว่าใน short term เนี่ยกราฟได้มีการปรับตัวขึ้นนะจากประมาณ 30,000 กว่า มาประมาณ 40,000 กว่า หรือช่วงราคาปัจจุบันนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นแล้วตอนนี้ยังไม่ได้มี BTC โอนเข้ามามากมายนักเท่าไหร่ ซึ่งในภาพ long term เนี่ยอาจจะเป็นการกลับตัวได้แล้วหรือเปล่า อันนี้เพื่อนๆลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาในมุมมองของตัวเองดูนะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยที่ทำไมราคาช่วงนี้มันถึงขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็เนื่องมาจากถ้าข้อมูล on-chain เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้จากว่า BTC แต่ละช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 15 จนถึงวันที่ 17 เนี่ยนะครับ มีการโดนล้าง liquidate ทั้งขา long และก็ขา short อยู่ทุกวี่ทุกวันเลยราคาก็ได้มีการขึ้นแรงลงแรงขึ้นแรงลงแรงอยู่อย่างนั้นนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการโดนล้างขา short ซะมากกว่านะครับ เนื่องจากหลายๆคนก็คงจะกังวลเรื่องเฟดก็เลยคิดว่าราคาน่าจะลงก็เลยไปเปิด short กันอะไรแบบนี้เนาะปรากฏว่าราคาก็เลยมีการดีดสวนกลับมาเพื่อล้างขา short แต่ในทางกลับกันพอคนเปิด long กันแล้วราคาก็ร่วงกลับคืนเพื่อล้างขา long ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับเนื่องจากเมื่อวานเนี้ยผมก็เคยได้อัปเดตไปแล้วว่าในข้อมูล on-chain เนี่ยบ่งบอกถึงว่าช่วงเนี้ยมีคนเปิดเลเวลเลทที่สูง หรือเปิดสัญญาณ future กันเยอะมากๆ เนื่องจากอาจจะต้องการเงินที่รวดเร็วหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับตามข้อมูล on-chain บ่งบอกว่ามีคนเปิดสัญญาณ future ที่เยอะทำให้ตลาดเนี่ยมีความผันผวนที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปที่เพื่อนๆก็เอาไว้พิจารณาดูนะครับว่าจะเข้าซื้อหรือจะขายดี เพราะว่าช่วงนี้ความผันผวนจะเยอะมากๆเลยนะครับ เรามาดูข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูล on-chain อีกเช่นเดียวกันครับ ซึ่งสีฟ้าสีเขียวๆเนี่ยก็คือหมายความว่า short term holder เนี่ยเขาได้มีการเทขายและมีการได้กำไรในช่วงเวลานั้นนั่นเอง แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือกราฟเนี่ยจะมีการกลับตัวนะจากขาลงเป็นขาขึ้น ซึ่งขาลงก็คือ short term holder เขาขาดทุนนั่นแหละนะครับ หรือเป็นช่วงโซนสีแดงๆ ก็จะเห็นว่าราคาอยู่ต่ำเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือว่าช่วงเนี้ยหรือช่วงปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะอยู่ในกรอบสีเขียวๆเท่านั้นเองนะครับ หรืออาจจะบ่งบอกได้ไหมว่า หลังจากนี้ยังจะคงมีการปรับตัวเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่อยู่ที่ว่าจะนานแค่ไหนนั่นเอง อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณาในการเข้าซื้อเพื่อทำกำไรต่อจากนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองเนาะเอาล่ะซึ่งต่อไปเราจะมาอัปเดตกราฟกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติ ซึ่งผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยที่ว่าเขาได้มองว่าเป็น Head and Shoulder ก็เหมือนผมที่มองมาตั้งนานแล้วนะครับว่าเป็น Head and Shoulder ซึ่งแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ประมาณ 45,000 นั่นแหละนะครับ ที่เรายังไม่สามารถผ่านไปได้เลยนะปัจจุบัน ซึ่งเอาละราคาใน short term ที่เราควรจะไปถึงเนี่ยก็คือราคาประมาณ 45,900 โดยประมาณตัวเลขกลมๆ ซึ่งจะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ประมาณ 39,600 หรือตัวเลขกลมๆก็คือ 40,000 แล้วกันนะครับ โดยที่ไม่ควรหลุดราคาประมาณ 40,000 นะ ผมมองว่าไม่งั้นจะเป็นการเสียทรงขาขึ้น และเป้าใน long term เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 52,000 โดยประมาณนะครับสำหรับ BTC ซึ่ง BTC ได้ยืนอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยที่ 50 และก็ EMA 20 ได้แล้ว ซึ่งผมบอกถึงการกลับตัวเป็นขาขึ้นใน short term ได้แล้วนั่นเอง ฉะนั้นเพื่อนๆลองเอาไปวางแผนพิจารณากันดูนะครับ ต่อไปเป็น ethereum เพื่อนๆเห็นว่า ethereum ก็วิ่งคล้ายๆเป็น Head and Shoulder เช่นเดียวกัน แต่ว่า ethereum เนี่ยยังคงมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ 3,200 ประมาณ ฉะนั้นควรจะเบรกผ่าน 3,200 ไปให้ได้ก่อน และแนวรับสำคัญอยู่ที่ประมาณ 2,650 ซึ่งเป้าเนี่ยโอ้โหอยู่ที่ high เดิมเลยทีเดียวหรือประมาณ 4,600 จนถึง 4,800 เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาวางแผนกันดูนะครับสำหรับ ethereum นะ ต่อไปก็เป็น bnb นะครับ bnb เนี่ยก็จะแตกต่างจาก BTC อยู่นิดนึงนะ เนื่องจาก BTC เนี่ยยืนบนเส้น EMA และ MA ได้ทั้งหมดเลย แต่ bnb เนี่ยยังไม่สามารถไปยืนเหนือได้เลย ซึ่งจะมีแนวรับอยู่ที่ประมาณ 350 โดยประมาณ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 500 และ 660 โดยประมาณนะครับ ซึ่งจะเป็นเป้าใน long term เนาะ ต่อไปเป็น XRP นะครับ เป้าใน XRP ก็อยู่ที่ประมาณ 1 ดอลลาร์นั่นแหละ ซึ่งผมก็เคยได้อัปเดตไปแล้วสำหรับ XRP นะครับ ฉะนั้น XRP เนี่ยไม่ควรหลุดราคาประมาณ 0.75 โดยประมาณ ซึ่งจะเป็นการเสียทรงในขาขึ้นของ XRP ใน short term นะครับ และเป้าใน long term อยู่ที่ประมาณ 1.4 โดยประมาณนั่นแหละนะครับ หรือราคาไทยประมาณ 30 จนถึงประมาณ 40 บาทนั่นแหละนะครับ คือเป้าในการทำกำไรเนาะสำหรับ ADA ก็อย่างที่ผมได้อัปเดตไปเนาะว่า ADA ไม่ควรหลุด 1 ดอลลาร์นะครับ แต่ตอนนี้ ADA ยังคงเป็น channel ขาลงอยู่ ยังไม่สามารถไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยในการกลับตัวหลาย ๆ เส้นได้เลย แตกต่างจากหลาย ๆ เหรียญ ฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยต้องเอาไปวิเคราะห์ในมุมมองของตัวเองนะครับว่าจะเข้าซื้อ ADA ดีไหม เนื่องจากตอนนี้ยังไม่ได้มีจุดกลับตัวเกิดขึ้นสำหรับ ADA เลย และถ้ากลับตัวจริงๆเนี่ยเป้าใน short term ผมมองไปที่ประมาณ 1.4 ก่อนนะ แล้วต่อไปก็ที่ประมาณ 1.6 และ 1.8 นั่นเองนะครับสำหรับ ADA ในมุมมองของผมเนาะ ต่อไปเป็น Solana Solana ก็ยังไม่สามารถไปยืนและเป็นจุดกลับตัวจากแนวโน้มขาลงได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ Solana ควรจะไปยืนเหนือราคา 116 ดอลลาร์ให้ได้ก่อน ซึ่งจะเป็นจุดกลับตัวของ Solana ในภาพ short term นั่นแหละนะครับ ซึ่งเป้าก็อยู่ที่ประมาณ 180 และ 220 โดยประมาณ ซึ่งจะเป็นแนวต้านถัดไปของ Solana นะครับ แล้วก็เป็น AVAX นะครับ AVAX เนี่ยวิ่งเป็นเหมือน Triangle ในกรอบใหญ่แบบนี้นะครับ ซึ่งที่สำคัญเลยเป้า AVAX เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 128 ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะเบรกและโมเมนตัมต่างๆ เริ่มที่จะตัดกันขึ้นแล้ว เพื่อนๆอาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อ AVAX ไว้ที่ราคาประมาณ 85 85 โดยประมาณนะครับ หรือจนถึง 90 เนี่ยอาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อไว้ ซึ่งแนวรับสำคัญของ AVAX เนี่ยจะอยู่ด้านล่างเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 70 รวมถึง 50 โดยประมาณ ต่อไปก็จะเป็น Luna นะครับ Luna เนี่ยก็จะคงมีแนวรับและก็แนวต้านสำคัญอยู่ที่โซนประมาณ 56 ถึง 60 โดยประมาณ แต่ผมมองว่าควรจะไปยืนเหนือราคาประมาณ 57 ให้ได้ก่อน ซึ่งจะเป็นจุด confirm ในการกลับตัวใน short term และเป้าใน long term ในการทำกำไรของ Luna เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 และ 93 หรือช่วง high เดิมนั่นเองนะครับ และแนวรับสำคัญของ Luna อยู่ที่ประมาณ 43 ดอลลาร์ รวมถึงแนวรับด้านล่างสุดที่เพื่อนๆอาจจะต้องแบ่งไม้เผื่อไว้ อยู่ที่ประมาณ 37 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น DOGE เนาะ DOGE เนี่ยก็ใกล้ที่จะเบรกแนวต้านสำคัญได้แล้วนะสำหรับแนวโน้มขาลงตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีเป้าใน short term ที่ควรจะไปเบรกให้ได้ เพื่อเป็นการ confirm การกลับตัวของ DOGE ในภาพ long term เนี่ยก็คือประมาณ 23.2 โดยประมาณที่จะต้องไปเบรกให้ได้นะครับ จุดตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุด confirm ในการกลับตัวของ DOGE ในภาพ long term นั่นเองเนาะซึ่งเป้าก็อยู่ที่ประมาณ 40 จนถึง 48 โดยประมาณในการกลับตัวในภาพ long term ของ DOGE นะครับ ซึ่ง DOGE ไม่ควรหลุดประมาณ 16.8 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะเสียทรงขาขึ้นเลยทีเดียวนะ เอาละครับ ต่อไปก็มาอัปเดตกราฟในมุมมองของผมอื่นๆ อีกเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากว่าช่วงที่ BTC ลงในวันนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ก็คือผมมองว่าเงินเนี่ยก็ไหลเข้าไปหาทองคำนั่นแหละนะครับ ซึ่งทองคำก็ได้ break triangle กรอบใหญ่ออกมาแล้ว เพื่อนๆก็จะได้เห็นได้ว่าผมได้ทำแท่งไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมว่าทองเนี่ยมีโอกาสไปที่ 2,000 เหรียญเลยทีเดียวนะ แต่เป้าใน short term เนี่ยผมมองไปที่ประมาณ 1,900 นะครับดอลลาร์เนาะสำหรับทองคำซึ่งก็อาจจะเป็นการพักตัวเกิดขึ้นก่อนในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งถ้าพักตัวแล้วไม่สามารถยืนได้เนี่ยเงินอาจจะไหลกลับมาในโลก cryptocurrency อีกครั้งหนึ่งทำให้บิตคอยหรือ altcoin ตัวอื่นมีการดีดตัวอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของ total market cap ของ cryptocurrency เนี่ยได้มีการลดลงหรือเงินไหลออกไปนั่นเอง ผมก็มองว่าน่าจะไหลมาหาทองคำเนี่ยแหละนะครับ โดยที่ถ้าเรามาดูในส่วนของ total market cap ก็ยังคงไม่ได้ผ่านแนวต้านอย่างที่ว่าไว้นะครับ ก็เป็นการพักตัวในวัน 2 วันนี้ที่ผ่านมา ฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นให้เขาเบรกผ่านแนวต้านสำคัญของแนวโน้มขาลงไปให้ได้ เพื่อให้คริปโตของเราเนี่ยได้มีการเขียวขจีและพุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ โดยที่ถ้าดูในส่วนของมุมมองของผมเนี่ย BTC เนี่ยใน short term ผมมองเห็นเป็นเหมือน triangle ในกรอบเล็กๆ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อวาน ผมก็ยังคงมีมุมมองเหมือนเดิมนะครับว่าช่วงวัน 2 วันนี้ หรืออาจจะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งน่าจะเป็นการพักตัวของ BTC และไม่ควรหลุด trend line ขาขึ้น แนวรับของผมตรงนี้นะครับถ้าหลุดก็อาจจะเป็นการเสียทรงในการเป็นขาขึ้นของ BTC ในภาพ long term จาก Head and Shoulder ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้นั่นเอง ซึ่งก็คือไม่ควรหลุดโซนนี้เลยนั่นแหละนะครับ และผมก็ได้บอกโซนแนวรับสำคัญไว้ให้เพื่อนๆแล้ว ถ้าเป็นราคา USD เนี่ยถ้าร่วงเนี่ยอาจจะร่วงได้ถึง 38,000 หรือราคาไทยประมาณ 1.28 ล้านประมาณนี้นะครับ ก็ยังคงมีแผนเหมือนเดิมนะ ก็ยังเป้าก็คงอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ประมาณ 15,800 หรือราคาประมาณ 1.5 ล้าน และเป้าต่อไปก็อยู่ที่ประมาณ 48,000 หรือประมาณ 1.54 ล้านนั่นเองนะครับโดยประมาณสำหรับ BTC เนาะผมมองเห็นเนี่ยน่าสนใจเนื่องจากอะไรครับคือเขาได้รับอยู่บริเวณแนวรับสำคัญก่อนที่จะมาถึง 8.9 ดอลลาร์ของผมเนี่ยเริ่มมี rejection ในการกลับตัวเริ่มพักตัวแปลกๆโมเมนตัมเนี่ยก็เริ่มปรับตัวสูงขึ้นและ MACD กำลังที่จะตัดกันขึ้นอีกรอบหนึ่งและรอ confirm การตัดขึ้นเหนือศูนย์รวมถึงอาจจะเป็นการ sideway พักตัวไปก่อนของ NEAR ผมมองว่าโซนที่น่าเข้าซื้อก่อนที่จะถึง 8.9 เนี่ยผมก็ให้ไปประมาณ 10 หรือช่วงราคาประมาณ 10 จนถึง 11 ดอลลาร์เนี่ยนะครับอาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อ NEAR เผื่อไว้แล้วก็เป็นโซนที่ประมาณ 8.9 ดอลลาร์หรือ 9 ดอลลาร์ที่ผมได้ว่าไว้อีกโซนหนึ่งซึ่งอาจจะมีการกลับตัวเกิดขึ้นสำหรับ NEAR ก็ได้ซึ่งเป้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 14 ดอลลาร์รวมถึงผมมองไปที่ 17 ดอลลาร์โดยประมาณสำหรับ NEAR นั่นเองนะครับผมมองว่าน่าสนใจและก็น่าจับตาดูไว้นะเดี๋ยวรอเขาพักตัวอีกสัก 1-3 วันนั่นแหละนะครับผมมองว่าถ้ามี reaction ของแท่งเทียนในการกลับตัวน่าที่จะพิจารณาเข้าซื้อในมุมมองของผมนะครับหรือราคาไทยผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะก็คือโซนที่น่าสนใจก็ที่ประมาณ 363 โดยประมาณและโซนด้านล่างที่ 324 และโซนล่างสุดที่เพื่อนๆจะแบ่งไม้ไว้ก็คือประมาณ 241 โดยประมาณซึ่งเป้าในการทำอะไรเนี่ยผมก็มองไปที่ 468 แล้วก็ที่โซนประมาณ 561 สำหรับราคาไทยนั่นแหละนะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกผมอาจจะพูดผิดทั้งหมดเลยก็ได้เพียงแค่ผมนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเพื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนในการเทรดผมตั้งใจทำทุกคลิปและอยากให้เพื่อนๆได้ตังค์ยังไงก็อย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ให้ผมได้มีกำลังใจที่จะทำคลิป ต่อๆไปนะครับหรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นและอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวานมากับผมผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ